สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็จะมาทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับคุณผู้ชมในหลายต่อหลายคลิปด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงพฤติกรรมของ Narcissist อย่างหนึ่งที่เรียกว่า Passive Aggressive นะคะ เรามาดูกันว่าอะไรคือพฤติกรรม Passive Aggressive นะคะ เรามาพูดถึงคำนิยามของพฤติกรรมนี้กันก่อนนะ Passive Aggressive เนี่ยก็คือพฤติกรรมที่ เป็นพฤติกรรมนั้นหรือเป็นอุปนิสัยที่แสดงออกถึงสิ่งที่อยากจะสื่อ แต่ว่าไม่สื่อออกมาตรงๆ เป็นการเลี่ยงการเผชิญหน้า แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยหรืออยู่ในสถานการณ์นั้นด้วยเนี่ย รับรู้ได้ว่ากำลังมีปัญหาอยู่นะคะ หรือว่าพูดอีกนัยหนึ่งก็คือว่า narcissist เนี่ย เขาจะมีคำพูดหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะ เหมือนเราต้องแปลคำพูดของเขาอีกทีนึง หรือว่าเราเห็นการกระทำอะไรของเขา เราต้องมานั่งคิดอีกทีว่าเขามีเจตนาอย่างอื่นหรือเปล่า เขาจะสื่ออย่างอื่นหรือเปล่า คือมันไม่ใช่ว่า ได้ยินยังไงก็เข้าใจอย่างนั้น เห็นอะไรยังไงก็เข้าใจอย่างนั้น มันไม่ใช่นะ มันทำให้เราต้องแบบ เอ๊ะ หรือเขาหมายความว่าอย่างนี้ เอ๊ะ หรือเขาจะสื่อแบบนี้ เอ๊ะ หรือเขาเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราต้องมานั่งเดาใจเขาหรือเดาสถานการณ์นะคะ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกันถึงเรื่องพฤติกรรม passive aggressive เนี่ย มานาจะขอพูดให้ชัดๆก่อนนะว่า คนที่มีพฤติกรรม passive aggressive ไม่ใช่ว่าทุกคนเป็น narcissist นะคะ แต่ว่า narcissist ส่วนใหญ่นะ ถ้าไม่ใช่ว่าทุกคนเลยเนี่ยนะ มักจะมีพฤติกรรม passive aggressive นะคะ เดี๋ยวมานาจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไม narcissist ถึงมีพฤติกรรม passive aggressive นะ แต่ตอนนี้ขอเล่าถึงคนที่ไม่ได้เป็น narcissist ก่อนนะว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมอย่างนี้นะคะ คือ คนที่ ไม่ได้เป็น narcissist แต่มีพฤติกรรม passive aggressive เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนปกตินะ เพราะว่าคนปกติเนี่ยเวลาที่ตัวเองมีปัญหาอะไรหรือว่าไม่พอใจอะไรหงุดหงิดอะไรถูกขัดใจไม่เห็นด้วยอะไรยังไงกับใคร เขาก็จะสามารถเก็บอารมณ์ได้หรือว่ามีการแสดงออกถึงความไม่พอใจอะไรที่ว่าเนี่ยนะอย่างเหมาะสม สามารถพูดคุยกับคนอื่นสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังรู้สึกโกรธโมโหเสียใจถูกขัดใจไม่พอใจไม่เห็นด้วยอะไรอยู่ สามารถที่จะสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้นะคะ แต่ว่า คนที่ ไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยไม่สามารถจะเก็บอารมณ์ ไม่สามารถที่จะพูดจากันดีๆด้วยเหตุผล ไม่สามารถที่จะสื่อให้คนอื่นเข้าใจได้ว่าตัวเองไม่พอใจอะไรเนี่ย แล้วก็แสดงออก อย่างอื่นแทนน่ะ อย่างอื่นที่ว่าก็ ทำอะไรยกตัวอย่างเช่นกระแทกของปึงปังพูดประชดประชันทำตัวกระฟึดกระฟัดใส่อะไรเงี้ยแล้วให้คนมานั่งเดาใจว่าเอ๊ะเขาไม่พอใจเหรอเขาไม่พอใจเรื่องอะไรเราพูดอะไรผิดเหรอหรือเราทำอะไรผิดหรือเราจะต้องพูดยังไงเขาถึงจะพอใจอะไรเงี้ย แสดงให้เห็นว่าคนเนี้ยก็ไม่ปกติต่อให้ไม่ใช่เป็น narcissist นะคะเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นแค่คนปกติที่การพัฒนาในเรื่องของการสื่อสารการพัฒนาการทางด้านอารมณ์เนี่ยบกพร่องนะหรือว่าอาจจะเป็นถึงขั้นเป็นคน toxic ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอยากพูดให้เคลียร์ว่าคนที่มีพฤติกรรม passive aggressive ไม่ได้เป็น narcissist ทุกคน แต่ narcissist ส่วนใหญ่เลยหรือเกือบทุกคนเนี่ย มีพฤติกรรมนี้แน่นอนนะคะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันถึงว่า narcissist เนี่ยเขามีพฤติกรรม passive aggressive ทำไมใช่ไหมคะเขามักจะมีการกระทำหรือคำพูดหรือการแสดงออกอะไรสักอย่าง ในกรณีนี้นะ เวลาที่รู้สึกไม่พอใจอะไรบางอย่างรู้สึกว่า ถูกขัดใจไม่ได้ดั่งใจถูกปฏิเสธนะคะหรือว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกไม่มั่นคงรู้สึกว่าคนอื่นดีกว่าตัวเองตัวเองไม่ดีเท่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารู้สึกอิจฉาคนอื่นก็มีนะหรือว่าบางที narcissist มีพฤติกรรม passive aggressive เพราะว่าอยากได้รับความสนใจจากคนอื่นอยากให้คนอื่นแสดงถึงความห่วงใยหรือความแคร์ว่าเป็นอะไร ไม่พอใจอะไรฉันทำอะไรผิดหรออะไรเงี้ยคือต้องแบบมาให้ความสนใจเขาอะนะ ทีนี้ในเรื่องของพฤติกรรม passive aggressive ที่จะอธิบายว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะคะมานาขอแบ่งเป็นกลุ่มๆนะขอแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกันประเภทที่1ก็คือ เป็นการแสดงออกว่าโกรธโมโหไม่พอใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่เป็นอารมณ์เชิงลบเนี่ยแต่ไม่ได้มีการพูดหรือไม่ได้มีการกระทำอะไรออกมาที่ชัดเจนพูดง่ายๆก็คือว่า narcissist อาจจะใช้การแสดงออกบางอย่างนะคะในการที่จะส่งสัญญาณให้คนอื่นน่ะรู้ว่าเนี่ยกำลังไม่พอใจอยู่เช่นอาจจะ เป็นการจ้องเขม็งคือทำหน้าถมึงทึงใส่ทำตาถลนใส่หรือว่ามองเหยียดก็ได้นะกรณีที่แบบว่าอยากจะ กดคนอื่นลงอยากจะให้เห็นว่าฉันเนี่ยไม่พอใจหรือฉันนี่อยู่คนละระดับนะก็จะแบบมองเหยียดอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นการเชิดใส่การทำตัวมึนตึงก็ได้นะคะการแบบว่าถามคำตอบคำคือเขาก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเขาก็แค่ตอบคำถามในสิ่งที่คุณถามใช่ไหมแต่การตอบของเขามันเป็นการพูดให้สั้นที่สุดพูดอือออถามคำตอบคำให้เห็นว่าฉันไม่อยากจะพูดฉันไม่อยากจะตอบฉันไม่พอใจอะไรประมาณนี้นะ หรือทำเป็นเดินเร็วๆไม่มีเหตุผลนะอยู่ดีก็เดินเร็วๆไม่รอคนอื่นเลยนะคะเดินนำหน้าไปริ้วเลยคนอื่นต้องวิ่งตามว่าเอ้ยจะรีบไปไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หรือกลับกันทำเป็นเดินช้าก็ได้ทำเป็นเดินเอ้อระเหยห่วงอยู่ข้างหลังนะคะทำให้คนอื่นต้องแบบอ้าวไปไหนแล้วทำไมหาไม่เจออ้าวอยู่ข้างหลังโน่นต้องเดินกลับไปหาต้องแบบเอาทำไมทำอะไรอยู่ชักช้าไม่รีบเดินอะไรเงี้ยคือต้อง ทำอะไรสักอย่างให้ได้รับความสนใจนะให้คนอื่นมาถามว่าเป็นอะไร หรือที่ตัวอย่างยกไปตะกี้นะคะคือทำตัวกระฟึดกระฟัดจนคนอื่นต้องถามว่าเป็นอะไรปะเนี่ยไม่พอใจอะไรปะเนี่ยแล้วแน่นอนว่าคำตอบมักจะเป็นอะไรคะ เปล่าไม่ได้พอใจอะไรโอ้โห ตอบมาขนาดนี้บอกไม่พอใจบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพฤติกรรม passive aggressive นะคะคือ เป็นอะไรไม่สื่อสารออกมาตรงๆไม่พูดออกมาตรงๆนะ ประเภทที่2นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นพฤติกรรม passive aggressive นะก็คือการใช้คำพูดตะกี้คือไม่ทำอะไรเลยไม่พูดไม่ทำแต่ว่าทำอะไรสักอย่างให้คนมาถามใช่ไหมว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นการใช้คำพูดแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นการสื่อตรงๆอีกเช่นกันคือถ้าโมโหอ่ะก็พูดมาเลยนี่ฉันไม่พอใจเรื่องนั้นเรื่องนี้นะอย่างเงี้ยมันตรงแต่ที่ว่า passive aggressive เนี่ยคือการใช้คำพูด พูดเรื่องอื่นแต่แสดงออกถึงความรู้สึกไม่พอใจหรือว่าความรู้สึกทางลบอยู่นะคะเช่น มีคำพูดปกตินะแต่ว่าพูดด้วยน้ำเสียงกระแทกกระทั้น จนคนฟังเนี่ยฟังแล้วงงว่าตกลงเขาโมโหหรือเปล่าหรือเขาไม่โมโหเพราะว่าเนื้อหาที่พูดอะคือเรื่องปกติแต่ทำไมน้ำเสียงดูเหมือนโมโหตกลงโมโหหรือเปล่าใช่ไหมทำให้งงหรือ อาจจะเป็นคำชมก็ได้นะคะแต่เป็นการชมที่เหมือนด่า ทำให้คนฟังรู้สึกว่า นี่เขากำลังชมเราหรือเขากำลังด่าเรา ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า backhand compliment นะคือทำนองว่าแบบ แหมแต่งตัวสวยเหลือเกินจะไปไหนเนี่ยตกลง เขาชมเราว่าสวยหรือเขาด่าเราว่าเราอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะ หรือเป็นคำพูดที่ฟังดูเหมือนเหยียดคนอื่นนะกดคนอื่นให้ต่ำลงคือถ้าฟังเผินๆเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรคำพูดนี้ก็ฟังแล้วก็ผ่านไปแต่ถ้ามันคิดดีๆอ่ะคำพูดของเขามันมีนัยแอบแฝงอยู่ว่าเขากำลังพูดกดเราอยู่เขากำลังเหยียดเราอยู่ประมาณนี้นะยกตัวอย่างนะคะอันนี้ตัวอย่างจริงที่มานาเจอมาด้วยตัวเองนะคือไปช้อปปิ้งกับคนคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเดินอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะหาซื้อซอสปรุงรสอะไรสักอย่าง ซึ่ง มานาก็แค่ชี้ไปว่า นี่ไงมันอยู่ตรงนี้อยู่ในชั้นนี้เนี่ยแต่ไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้ต้องเป็นซอสแบบนี้อะไรเงี้ยคือมานาไม่ได้จะเจาะจงที่บอกอ๋อคือพวกซอสเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แต่มานาชี้ว่านี่ไงอยู่ตรงนี้ เขาพูดกลับมาบอกว่า อ๋อเราไม่กินของแบบนี้หรอกนะบ้านเรากินของดีกว่านี้เยอะ คือฟังแล้วแบบถ้าฟังเหมือนผ่านอาจจะเหมือนกับว่าเขาแค่บอกว่าที่เราชี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าฟังให้ดีเนี่ยอ๋อบ้านเรากินดีกว่านี้เยอะจะบอกว่าบ้านเธอดีกว่าบ้านฉันจะบอกว่าเธอ อยู่ในสถานะที่ดีกว่าฉันฉันอยู่ในสถานะที่ตกต่ำใช่ไหมนี่คือมานากำลังถูกเหยียดอยู่นะคะโอเค ต่อมาอาจจะเป็นคำพูดที่ฟังดูลอยๆนะ ฟังแล้วเหมือนไม่มีอะไรหรือเผลอๆเหมือนหวังดีด้วยซ้ำแต่ว่าเอาจริงๆแล้ว narcissist เนี่ยกำลังหาเรื่องด่าเราอยู่นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกอิจฉาหรือรู้สึกไม่มั่นคง หรือรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า ก็เลยต้องหาเรื่องว่าเรานะ เพื่อให้รู้สึกดีขึ้นแบบหลอกๆใช่ไหมแล้วก็แบบชั่วคราวด้วยนะ แต่ว่า narcissist เขาไม่กล้าด่าเราตรงๆค่ะ เขาก็เลยต้องหาเรื่องด่าเราอ้อมๆนะ คือ พูดอะไรก็ได้ให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเหมือนเขาด่าเราไกลๆแต่เขาแค่พูดลอยๆออกมาพูดเปรยๆออกมาอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นการพูดเปรียบเทียบก็ได้นะคือไม่ได้บอกว่าเธอแย่ฉันดีหรือว่าเธอแย่คนอื่นดีแต่พูดทำนองว่า อะไรก็ได้แต่แบบเปรียบเปรยแบบลอยๆว่าเอออย่างนั้นดีกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่นคิดถูกกว่า แปลว่าที่เราคิดไม่ถูกแปลว่าที่เรามีมันไม่ดีแปลว่าที่เราเป็นมันไม่ดีไม่ใช่ประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคำพูดที่อันนี้อาจจะฟังแล้ว เดาได้ง่ายกว่าอันอื่นนะว่าเขาไม่พอใจเช่นเป็นคำพูดประชดประชัน หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sarcasm นะซึ่งก็มีบางคนที่ไม่เก็ตเวลาคนอื่นพูดประชดนะเพราะว่า อาจจะเป็นคนไม่พูดประชดมั้งก็เลยไม่เก็ตนะ ทำนองว่าสมมตินะอันนี้สมมติว่าเราถาม narcissist ว่าเออหิวยังหาอะไรกินก่อนเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปธุระกันอีกยาว narcissist ตอบกลับมาค่ะไม่หิวมั้ง คือคนฟังอาจจะแบบ ตกลงเขาหิวหรือเปล่า เอ๊ะหรือเหมือนเขาจะหิว แต่เขาบอกเขาไม่หิวนี่ก็เขาบอกไม่หิวมั้งแต่มันมีคำว่ามั้งเอ๊ะตกลงเขาหิวเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> คือทำให้งงนะ ต่อมาพฤติกรรม passive aggressive ประเภทสุดท้ายนะคะประเภทที่3ก็คือ narcissist อันนี้เป็นการกระทำใช่ไหมย้อนกลับไปข้อแรกคือไม่ทำไม่พูดแต่มีการแสดงออกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรางงนะ ข้อ2ประเภทที่2คือเป็นคำพูดอันนี้ประเภทที่3คือเป็นการกระทำ ก็คือเป็นการกระทำอะไรก็ได้ที่ส่งสัญญาณให้เราทราบว่าหรือส่งสัญญาณมาให้เราเดานะคะเพราะเราก็ไม่มั่นใจเราก็ไม่รู้หรอกมาให้เราเดาว่าเขาไม่พอใจอะไรอยู่เช่น ปิดประตูเสียงดังกระแทกกระทั้นของวางของก็ตึงตังอะไรอย่างนี้นะหรือว่าเดินลงส้นเท้าตึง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 ในบ้านนะคะหรือว่าเคว้งปาข้าวของเหวี่ยงของอะไรเงี้ยแต่คือไม่ได้ปาใส่เรานะเพราะถ้าปาใส่เราเรารู้ว่านี่เขาไม่พอใจเราใช่ไหมนี่เขาเหมือนแบบโยนไปในมุมห้องหรือโยนลงพื้นที่แบบไม่ได้เอมมาที่เราประมาณนี้นะทำให้เรางงว่าเอ๊ะเขาโยนของเขาอยู่แล้วหรือว่าเขาโยนเพราะเขาโมโหเราใช่ไหม หรือว่าเอาของไปซ่อนนะคะเพื่อลงโทษเราเพื่อแกล้งให้เราต้องวิ่งหาของวุ่นวายคือถ้าโมโหกันน่ะแทนที่จะพูดกันดีๆว่าเธอฉันไม่พอใจเธอเรื่องนั้นเรื่องนี้นะเธอทำอย่างนี้งั้นใส่ฉันเปล่าค่ะเอาของไปซ่อน คือเห็นไหมว่าสิ่งที่เขาพูดหรือทำเนี่ยมันไม่ relate กับปัญหาที่เขามีเนี่ยแหละเขาเรียกว่า passive aggressive เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่สิ่งที่เขาพูดหรือทำมัน relate กับปัญหาที่มีอันนี้ถือว่าเป็นการเผชิญหน้าเผชิญกับปัญหาโดยตรงใช่ไหมคะเป็นการที่ พยายามจะ หาเขาเรียกว่าอะไรหา solution น่ะให้กับปัญหาที่มี แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือเหมือนแค่จะเหวี่ยงจะวีนให้รู้ว่าไม่พอใจ แต่ไม่ได้จะหา solution อะไรหรอก เพราะว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ด้วยไม่รู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ก็นั่งเดาไปนะคะ จะเดาจนกว่าจะถูกนะ หรืออาจจะเป็นไม่ใช่เอาของไปซ่อน แต่สมมติว่า ปกติเขาเป็นคนทำข้าวให้เรากิน วันนี้อยู่ๆไม่ทำข้าวให้กิน แล้วก็พูดลอยๆ ไปหาข้าวกินเองนะ เราก็งง เขาเหนื่อย เขาไม่อยากทำกับข้าว หรือว่าเขาไม่พอใจเราเขาเลยไม่ทำให้เรากิน ใช่ไหมทำไมเราต้องมานั่งเดาใช่ไหมคะ หรือกลับกันปกติเราเป็นคนทำข้าวให้เขากิน และปกติเขาก็ชอบกินข้าวที่เราทำวันนี้ค่ะ ไม่กิน ไม่หิว ไม่อยากกิน ก็เลยงงว่าเขาไม่หิวจริงๆ หรือเขาไม่กินเพราะเขาไม่พอใจเราอีกใช่ไหมงง นอกจากนั้นแล้วนะคะ 3 ประเภทที่มานาเล่ามาตะกี้นะ นาร์ซิสซิสต์ยังใช้พฤติกรรม passive aggressive เนี่ย นอกจากจะ เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราแสดงให้เราเดาว่าเขาไม่พอใจแล้วเนี่ย ยังใช้เป็นการลงโทษด้วยนะ หรือว่าเป็นการทารุณกรรมทางจิตใจอย่างหนึ่งนะคะ กับคนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือ อาจจะทำเป็นมองไม่เห็น ทำเป็นไม่พูดด้วย ทำเป็นเพิกเฉย พฤติกรรมนี้เขาก็มีชื่อเรียกเฉพาะนะคะ เขาเรียกว่า silent treatment นะคะ คุณผู้ชมบางท่านคงเคยได้ยินนะ เป็นการลงโทษคนที่ตกเป็นเหยื่อทำนองว่า ฉันจะไม่พูดกับเธอจนกว่าเธอจะจุดๆๆตรงจุดๆเนี่ยคือเช่น จนกว่าเธอจะยอมทำตามในสิ่งที่ฉันอยากได้ ฉันต้องการ หรือว่าจนกว่าเธอจะมาง้อ จนกว่าเธอจะมาขอโทษฉัน จนกว่าเธอจะมารู้สึกผิด จนกว่าเธอจะหันมาสนใจอะไรก็ว่าไป คือจนกว่าฉันจะตัดสินใจว่าฉันจะหายโกรธเธอเมื่อไหร่ดี ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะทำอะไรฉันหายโกรธประมาณนี้นะ คนที่ถูกทำ silent treatment ใส่เนี่ย นอกจากจะต้องคอยเดาใจ narcissist ว่าเขาไม่พูดด้วยเพราะอะไร หรือเขาจะเอาอะไร หรือว่าเราต้องทำอะไรให้เขายอมพูดด้วยทำให้เขายอมหายโกรธนะคะ นอกจากอย่างนั้นแล้วนะ ยัง คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยยังรู้สึกถูกลดคุณค่าในระดับจิตใต้สำนึกด้วย เพราะว่าเวลาที่ narcissist ไม่พูดด้วยหรือว่าทำเฉยเมยใส่เนี่ยอำนาจตกอยู่ที่ใครคะ ตกอยู่ที่ narcissist เหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นคนคุมเกมว่าฉันจะพูดกับเธอก็ต่อเมื่อจุดๆๆใช่ไหมเมื่อฉันพอใจ ซึ่งเธออะไรทำอะไรไม่รู้ต้องทำให้ฉันพอใจ คนที่เป็นคนเขาเรียกว่าเป็น the last call อ่ะเป็นคนตัดสินใจคนสุดท้ายอ่ะว่าเกมจะจบเมื่อไหร่เนี่ยคือ narcissist เพราะฉะนั้นอำนาจเนี่ยตกอยู่กับ narcissist คนเดียวเต็มๆ แล้วคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยหรือคนที่อยู่ในสถานการณ์นี้กับ narcissist เนี่ย พูดเลยว่ารู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีอำนาจอะไรเลย เพราะมันขึ้นอยู่กับ narcissist คนเดียวเลยว่าเขาจะพอใจเมื่อไหร่ เขาจะยอมอ้าปากพูดด้วยเมื่อไหร่นะคะ คนที่ตกเป็นเหยื่อก็ ทำอะไรไปเรื่อยสิ ขอโทษก็แล้ว ง้อก็แล้ว ซื้อของมาให้ก็แล้ว ซื้อข้าวให้กินก็แล้ว โอ๋ก็แล้ว กราบก็แล้ว อะไรก็แล้ว ก็ยังไม่หาย ก็เนี่ยทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่า ไม่มีอำนาจอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างนี้ขึ้นอยู่กับ นาร์ซิสซิสต์ นั่นเองนะ สำหรับเรื่องพฤติกรรม passive aggressive เนี่ย มานาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าอยากจะสรุปให้ฟังว่าคนที่มีพฤติกรรม passive aggressive เนี่ยจะเป็น narcissist หรือไม่ก็ตามนะ แต่คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าพฤติกรรมเนี้ยเป็นพฤติกรรมของคนที่ไม่ mature นะ หรือเป็นคนที่พูดง่ายๆคือพัฒนาการทางด้านอารมณ์เขาบกพร่องหรือว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกตินะ ถึงได้ยังทำพฤติกรรมงี่เง่าหรือทำพฤติกรรมขี้งอน ทำพฤติกรรมที่แบบ กระฟัดกระเฟียดอะไรที่มัน ทำอะไรที่มันไม่ตรงกับปัญหาที่มีอ่ะ คือไม่รู้จักที่จะสื่อสารสิ่งที่ตัวเองไม่พอใจออกมาดีๆเหมือนคนปกตินะคะ ซึ่ง พูดได้เลยว่าคนปกติก็สามารถมีพฤติกรรม passive aggressive กันได้ เพียงแต่ว่าจะมีกันไม่บ่อย แต่คนที่จะบอกว่าผิดปกติหรือถึงขั้น toxic หรือถึงขั้นเป็น narcissist เนี่ย คือคนที่เหมือนเป็น default reaction น่ะ พอเกิดอะไรไม่พอใจกับใครปุ๊บ ก็งัดอันนี้ขึ้นมาใช้ตลอดเลยนะ ไอ้พฤติกรรม passive aggressive ขึ้นมาใช้ตลอดเลยนะคะ คนปกติอาจจะแบบมีบางทีรู้สึกอยากงอน อาจจะมีบางทีรู้สึกอยากให้มีคนมาง้อ อ่ะ อันนี้ว่าไปคนละเรื่อง แต่ที่มานาพูดว่ามันเป็นปัญหาเนี่ย คือต้องถึงระดับที่เอะอะอะไรก็ขว้างปาเข้าของเอะอะอะไรก็งอนใส่ เอะอะอะไรก็ไม่พูดด้วย เอะอะอะไรก็กระฟัดกระเฟียด ทำตัวฮึดฮัดไม่พอใจอะไรประมาณนี้ แล้วเป็นประจำ เป็นอยู่เสมอ เป็นอยู่ทุกโอกาสประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ